จากประเด็นดราม่าที่เขากำลังเว้ากันครึกโครมในโลกโซเชียลก็คือ การแสดงของตลกของวงระเบียบวาทะศิลป์นะคะ ที่อาจจะมีลักษณะอาจจะทำให้เกิดการกระทบกระเทือนไปยังวงอื่นนะคะ น้องเจน้ำรถตู้ซิ่งก็ได้ออกมาขอโทษแล้วเด้อค่ะว่าน้องก็บ่ได้มีจุดประสงค์ที่สิทำให้น้องต้องเสื่อมเสีย เพราะว่าอาจเป็นไปได้ว่าคิดน้อยเกินไปนะคะ จึงทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ และน้องตุ๊บตั๊บไก่ทองก็ขอโทษน้องมาคือกัน คือขอโทษด้วยใจจริงนะคะ บ่ว่าทุกคนที่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการแสดง บ่ว่าน้องตุ๊บตั๊บ น้องน้ำรถตู้ซิ่ง แล้วก็น้องเทนนี่นะคะ ก็ออกมาขอโทษในเหตุการณ์ครั้งนี้ว่าสิบ่ให้เกิดขึ้นอีก ก็หวังว่าพี่น้องทั้งหลายวงการหมอลำคือกันเนาะค่ะ ฮักกันแพงกัน ก็หวังว่าเรื่องนี้ก็สิจบลงด้วยการให้อภัยนะคะ ก็มาฟังน้องตุ๊บตั๊บไก่ทองเว้าในบางส่วนบางตอนนะคะ
จากกรณีที่เกิดขึ้นนะคะ กรณีที่เกิดขึ้น หนูมาขอชี้แจงกับคลิปที่พี่น้องเห็น ที่เป็นดราม่าตอนนี้นะคะ เป็นกระแสดราม่าตอนนี้ ตัวหนูกับทีมตลก กับบ่ทีมดอกพี่น้อง กับมื้อนั้นมันเล่นอยู่หมอชิตเนาะพี่น้อง มันเฉพาะกิจ ตลกก็ไม่ได้เล่นมุก ไม่ได้เล่นเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องราวใหญ่เหมือนเล่นอยู่อีสานนะพี่น้องขา วันนี้แต่ละมื้อหนูกับพี่น้ำก็จะหาแนวมาเล่นมาเว้ามาเอนเตอร์เทนผู้เบิ่งซี้แหมพี่น้อง บัดนี้ ตอนนี้มันเป็นกระแสดราม่านะครับพี่น้อง หนูอยากมาชี้แจงกับพี่น้องว่า หนูบ่เคยคิดที่สิซัง หรือว่าบูลลี่น้องเลยค่ะ หนูเองก็เป็นตลกคือกัน เป็นตลก เพราะว่าหนูก็เคยถูกบูลลี่ หนูเข้าใจค่ะ หนูในการแสดงตลกนี่เนาะ ในการแสดงตลก หนูจะเป็นคนที่แบบว่า มักเลียนแบบศิลปิน คือจั่งน้องใหม่วงชุมแพจั่งซี้แหมค่ะ น้องใหม่วงชุมแพ จินตหรา แบบจั่งศิลปินดังๆ หลายๆ คนใช่ค่ะ อาจารย์ดาวบันดอนใช่ไหม หนูที่มักไปจำบุคลิกของแต่ละคนมาเล่นใช่ไหมพี่น้อง บัดนี้ตัวหนูเห็นมันกำลังดัง คลิปกำลังดัง เป็นกระแส เป็นไวรัล ครั้งนี้หนูอาจจะพลาด อาจจะพลาดกับสิ่งที่เฮ็ดไปนะแม่พี่น้องค่ะ บ่ได้คิดว่ามันจะร้ายแรงถึงขนาดนี้แม่พี่น้อง แต่ครั้งนี้หนูพลาดจริงๆพี่น้องคะหนูอยากมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ ขอโทษ FC ทางน้อง นะคะ ฝาก พี่น้องทุกคนค่ะหนูบ่ได้มีเจตนาที่จะบูลลี่แต่อย่างใด ก็เห็นก็เบิ่ง คิดมากอยู่ครับพี่น้องเพราะว่าถูกด่าหลายคักหนูบ่เคย ถูก ทัวร์ลงจังซี่จักเทื่อตั้งแต่ เล่นโซเชียลมาพี่น้องค่ะ แล้วหนูถูกด่าหลายทั้งด่าทั้ง บุพการี ทั้งแซงทั้งสาปทั้งแซงใช่ไหมพี่น้อง หนูก็เลยคิดหลาย ขอโทษไปยังทางผู้บริหารระเบียบ เพราะว่าเหตุให้ผลกระทบทางวง ทำให้เกิดดราม่า หนูบ่ได้ มาขอแก้ตัวเพราะว่าครั้งนี้หนูผิดอีหลี แต่ว่าหนูขอโอกาส คือ เวลาหนูจะเล่นอะไรบนเวทีหนูจะไต่ตองให้ดีกว่านี้ สิคิดดีๆหาแนวดีๆมาเล่น จะคิดให้มากกว่านี้ ขอบคุณกำลังใจสุผู้สุคนค่ะ ขอบคุณกำลังใจทุกๆคน ขอโทษหลายๆคนที่ เฮ็ดให้ผิดหวัง นะคะ หนูก็บริสุทธิ์ใจหนูก็ ขอโทษค่ะขอโทษอีหลีกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หลายๆคนก็ทักมาหาหนูทักมา ให้กำลังใจก็หลาย พี่น้องขอบคุณหลายๆอันทักมาด่าก็มี แต่ว่าหนูก็ บ่ได้ตอบพี่น้องก็เข้าใจเพิ่นอยู่ในความฮักเนาะในความฮักของแบบว่าหนูก็ เคยชื่นชอบศิลปินคือกันหนูเข้าใจถึงความฮักค่ะ หนูผิดหนูยอมรับผิดอยู่ค่ะหนู ความรู้เท่าบ่ถึงการณ์ ความแบบ แค่อยากเห็นรอยยิ้มพี่น้อง โดยบ่คิดไตร่ตรองให้มันดี กับสิ่งที่แสดงออกมาครับพี่น้องค่ะ เป็นความรู้สึกที่ออกไปหน้าเวที หนูตื่นเต้นแฮง หนูตื่นเต้นแฮงแบบว่า คนยังสิ อันนี้เฮาอยู่บ่จั่งซี้แหม มันคือ หนูบ่กล้าเปิดฮอดติ๊กต็อกพี่น้อง หนูบ่กล้าเปิดฮอดติ๊กต็อก เพราะว่าหนูบ่เคยเจออีหยังแบบนี้น่ะนะพี่น้อง ทุกคนอาจเคยผิดพลาด หนูขอโอกาสนะคะ หนูขอโอกาสครั้งนี้ เพลงแรกที่หนูออกทำการแสดงพี่น้อง เพลงแม่ดุแม่ด่าวันเนี้ย หนูหัวใจสั่นบักคักเลยพี่น้องว่า ออกไปหน้าเวที พี่น้องยังสิให้การตอบรับดีบ่จั่งซี้แหม ลางเทื่อย้านพี่น้องซังไปเลยจั่งซี้แหมพี่น้องค่ะ แล้วเต้ายองกะเข้ามากอด เต้ายองเข้ามากอด พี่หนึ่งดินก็เข้ามาลูบหัว บอกว่า สู้ๆ นะ หนู แดนเซอร์ก็ให้กำลังใจพี่น้อง ทั้งที่เฮาผิดนะพี่น้อง ก็ยังให้กำลังใจหนูอะ หนูก็เลยปาดน้ำตาหนู แล้วหนูก็ขึ้นไป ทั้งที่หนูยังไห้อยู่ไหมพี่น้อง หนูยังไห้อยู่ แล้วหนูก็ขึ้นไปทำการแสดง แต่พอหนูออกไป ปุ๊บ ก็ยังเห็นรอยยิ้มแม่ๆ ทุกคนก็ยังยิ้มคือเก่า หนูก็เลยมีพลังบวกขึ้นมาครับพี่น้อง หนูก็เลยมีพลังบวกขึ้นมา วันนี้ หนูก็ มีคนเอาคลิปไปลงติ๊กต็อก หนูก็เลยเข้าไปทักพี่เพิ่นว่า ขอร้องให้ลบคลิปได้ไหม คือหนูผิดไปแล้ว คือทัวร์เขาลงเยอะมาก พี่เขาก็ลบให้ แต่มันก็คลิปมันได้ออกไปแล้วไหมพี่น้องคะ มันออกไปแล้ว คือมันลบ มันก็ลบไม่ทัน มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว คือมันผิดพลาดไปแล้วอะทุกคน หนูก็จะจดจำไว้เป็นบทเรียน คนก็เอาไปลงหลายๆ ลงด่า ด่า ด่า คือด่าหนูน่ะด่าได้เด้พี่น้อง แต่ว่าพาดพิงมาถึงวง มาถึงตัวพ่อ แล้วก็ตัวน้อง หนูก็เลยคิดหลายพี่น้อง คือพยายามไม่คิด แล้วหนูเดินทางมาแต่หมอชิต มาฮอดสารคามยามมื้อเช้า หนูก็เลยนอน ตื่นขึ้นมาบ่าย 3 เปิดติ๊กต็อกขึ้น ก็เจอดราม่าหลายๆ หนูก็เลยนอนบ่หลับ หนูก็เลยได้โพสต์ขอโทษ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ หนูขอโทษทั้ง <laughs> ขอโทษแฟนคลับหลายๆคนนะคะ อาจจะผิดหวังในตัวหนู แล้วก็ขอโทษตัวน้อง ขอโทษทางแฟนคลับน้อง หนูขอโทษหลายๆ พี่น้องค่ะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ